ตะกร้าหน้าบ้านวันนี้ ว้าว
นี่นะครับ กักตัวอยู่บ้านเพื่อนเอาพิซซ่ามาฝากนะครับจากร้าน บ้านพี่ พิซซ่าแอนด์สเต็ก
และนะครับเจ๊หมูจากบ้านพี่พิซซ่าแอนด์สเต็กครับมาส่งด้วยตัวเองเลยนะครับผมขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสองถาดครับมีหน้าอะไรบ้าง หอมๆเลยครับ อันแรกนะครับกล่องแรก ฮาวายเอียนนะครับ อันที่สองเป็น อันนี้นะครับ นี่นะครับสองถาดอันนี้ฮาวายเอียนครับอันนี้น่าจะเป็นแฮมชีสครับผม หอมๆนะครับ ลองชิมครับ เอาไปกินข้างนอกไม่ได้นะครับเพื่อนมาส่งเราต้อง จับสักหน่อย ยังร้อนๆอยู่เลยครับ รสชาติดีครับอร่อยเลย กักตัวอยู่บ้านกินเลยครับ สุดยอดครับ